วันนี้ดีเดย์ 25 กันยายนนะคะ เงินหมื่นเฟสแรกจะเริ่มมีการกดปุ่มแถลงการอย่างเป็นทางการโดยนายกอุ๊งอิ๊งนะคะ จะ kick off นะคะ ตอน 9 โมงเช้าวันนี้ก็จะเปิดโครงการอย่างเป็นทางการ แต่ว่าถ้าในทางปฏิบัติเขาเริ่มโอนเงินมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ประมาณ 8 ชั่วโมงแล้วนะคะ เฟสแรกย้ำอีกทีก็จะเป็นกลุ่มเปราะบางก่อนนะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็กลุ่มคนพิการด้วย ซึ่งนับจากวันนี้ไปเนี่ยเฟสแรกเขาจะแจกทั้งหมด 4 วันคุณผู้ชม 25 26 27 และ 30 กันยายน เว้นไว้ 28 29 เพราะว่าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้นดูวันนี้กันหน่อยค่ะ
เสาร์อาทิตย์
ที่เริ่มแจก 25 กันยายนซ้ายสุดเลยนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มผู้พิการทั้งหมดเนี่ยมี 2.15 ล้านคนนี่ผู้พิการ แล้วก็สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายเลขท้ายสุดเนี่ยลงท้ายด้วย0มีอยู่ประมาณ 1.13 ล้านคนเบ็ดเสร็จทั้งหมดวันนี้จะต้องแจกเงินหมื่น 3.28 ล้านคน 3 ล้านกว่าคนนะคะที่จะต้องแจกนะคะ
ครับ นี่แค่วันแรกนะวันแรกเดี๋ยวรอดูเพราะว่าหลายคนเชื่อว่าก็อาจจะมีคนตกหล่นบ้างแต่ไม่ต้องห่วงและเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนของคนเหล่านั้นลงท้ายด้วยเลข 1 2 3 ตอนนี้หลายคนดูบัตรประชาชนแล้วรอแล้วว่าฉันอยู่วันไหนนะครับ
ก็ไปดู เราอยู่วันไหน
พรุ่งนี้เนี่ยนะครับวันพฤหัสบดีที่ 26 กันยายนเนี่ยจะมีคนได้เงินประมาณอย่างน้อยๆ 4,510,000 รายด้วยกัน
แต่ถ้าที่สุดแล้วเอ๊ะทำไมจนจบวันแล้วฉันยังไม่ได้ตังค์เลยไม่เป็นไรนะคะเขามีรอบเก็บตกให้อีก3รอบ
เดี๋ยวไปรอลุ้น 22 ตุลาคมรอบที่ 1 22 พฤศจิกายนรอบที่ 2 และ 22 ธันวาคมรอบที่ 3 เป็นรอบสุดท้ายที่จะเรียกว่าเป็นรอบ retiling รอบซ่อมรอบเพิ่มเติมเก็บตกอะไรก็ว่ากันไปแต่แน่นอนว่าถ้าท่านไม่ได้สิ่งที่ท่านต้องไปทำก็คือนะครับท่านต้องไปเช็คว่าท่านเข้าเงื่อนไขหรือยังนะครับท่านมีการผูกบัญชีของท่านกับพร้อมเพย์บัตรประชาชนกับธนาคารนั้นๆหรือยังถ้าท่านผูกเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ก็เข้าไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งเพราะว่าล่าสุดเนี่ยหลายคนบอกว่าเอ๊ะเช็คสิทธิ์แล้วสิทธิ์เหมือนจะมีแต่ว่าลุ้นว่าสุดท้ายเงินจะเข้าหรือเปล่า
ค่ะทีนี้กลับมาที่เรื่องของการเช็คสิทธิ์เช็คตรงไหนได้บ้างเมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะเพราะว่ามีการประชุมครม.ใช่ไหมนักข่าวก็เจอคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ไปให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะบอกว่าคือเนี่ยเห็นตอนเช้ามันมีเรื่องแอปรัฐจ่าย แอปรัฐจ่ายมันเริ่มเข้ามาคือมันเริ่มมีฟีดใครที่ตามข่าวเนี่ยไถตอนเช้าเอ๊ะดิฉันก็งงนะแอปรัฐจ่ายคืออะไรมันเด้งเข้ามาเขาบอกว่าคือแอปเนี้ยเป็นแอปของกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังมีออกมานานแล้วผู้ที่ได้รับสวัสดิการต่างๆเนี่ยจะเข้าไปเช็คสิทธิ์ที่แอปรัฐจ่ายได้นะคะซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการส่วนใหญ่เขาจะมีแอปนี้อยู่แล้วแอปรัฐจ่ายเนี่ยจึงขอให้ไปตรวจสอบสิทธิ์ว่าเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในวันที่ 25 กันยายนนี้หรือไม่ยืนยันว่าจากการสอบถามยังไม่พบว่ามีปัญหาอะไรนะนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายช่องทางในการตรวจสอบสิทธิ์ทั้งเว็บไซต์ที่เคยประชาสัมพันธ์ไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วคุณจุลพันธ์ก็บอกด้วยนะคะว่าที่มีข่าวว่าประชาชนเข้าไปในแอปแล้วไม่สามารถเปิดได้เนี่ย ก็บอกว่าคือถ้ามีคนเข้าไปพร้อมกันเยอะๆมันก็อาจจะมีแบบช้าบ้างแต่ยืนยันว่าตัวแอปไม่ได้ล่มแล้วก็อธิบายถึงขั้นตอนต่างๆด้วยนะคะลองฟังเสียงคุณจุลพันธ์ดูค่ะ
การเดิมในการ โอนเงินคือพรุ่งนี้นะครับจริงๆเนี่ยก็จะเริ่มทยอยตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วนะครับแต่เราก็จะมีการดำเนินการโดยท่านนายกจะเป็นประธานของพิธีในเวลา 9 โมงวันพุธครับในวาระผมก็ยังไม่เห็นนะครับแต่ก็คงจะมีการมอบหมายให้ไปดำเนินการนะครับเพราะว่า คณะกรรมการในชุดก่อนตั้งแต่ท่านเศรษฐาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันยุตินะครับก็มีกลไกทาง ส่วนราชการที่มีความจำเป็นต้องเดินหน้าก็คือการตั้งชุดใหม่มาประชุมกันให้มันเป็นกิจจลักษณะเพื่อ ขับเคลื่อนนโยบายต่อไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างครั้งแรกก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยการเติมเงิน 10,000 บาทก็ราบรื่นนะครับก็เดินหน้าแน่นอนจบละนะครับเฟสถัดไปเนี่ยเราก็เห็นสภาพแล้วนะครับเราก็จะต้องเร่งรัดดำเนินการให้มันครบถ้วนตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป
ก็ทยอยโอนมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาแล้วนะคะทีนี้จริงๆเมื่อวานนี้ค่ะก็ยังเกริ่นไปตั้งแต่ตอนเข้ารายการเลยว่าประชุมครม.เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่1ที่เขานัดกันเมื่อวานนี้ด้วยที่สุดแล้วเลื่อนการประชุมออกไปนักข่าวก็เลยถามว่าเอ๊ะที่เลื่อนการประชุมออกไปอ่ะมีอะไรหรือเปล่าคะคุณจุลพันธ์ทำไมเลื่อนอ่ะคุณจุลพันธ์บอกว่าคือตอนนี้มันมีเหตุการณ์เฉพาะหน้าไงโดยเฉพาะเรื่องของน้ำท่วมผมอ่ะคนเชียงใหม่คุณจุลพันธ์นี่คุณหนิมนี่คนเชียงใหม่นะคะก็บอกว่าผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยนะเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องภัยพิบัติด้วยแต่ยังไงก็ตามกระบวนการประชุมก็จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ไม่ได้ช้าอะไรค่ะ
เชียงใหม่ ครับ